แล้วคุณกงคุณก้าวเป็นไงไปด้วยกันบ่อยไหม
คะ
ก็บ่อยอยู่นะ
ค่ะ
ใครจีบใครก่อนเนี่ย
ฮะ ยังทำตัวไม่ถูกอ่ะแบบอยู่ต่อหน้าทีวีแล้วต้องพูดถึงก้าวแล้วแบบเขินๆนิดนึง
เหรอเดี๋ยวก็ชินไปเอง ใครจีบใครก่อนเขามาจีบเราอ่ะนะ
หนูจีบเขาก่อนค่ะ
เขาฝากคลิปมาด้วยเหรอ ไหน
สวัสดีพี่หม่ำสวัสดีคุณวีนะครับผมแล้วก็สวัสดี
ครับโอ้เรียกคุณวีด้วย
พี่ๆน้องๆเพื่อนๆทุกคนที่อยู่ในสตูดิโอด้วยนะฮะคุณวีเนี่ยเขาเป็นคนที่ น่ารักครับและตั้งใจทำงานมากเขาแบบ ร้องเพลงเขาเพราะมากอะไรเงี้ยครับผม คือเขาเป็นคนน่ารักแล้วก็เป็นคนอัธยาศัยดีครับ ผมไม่มีอะไรผมมาทักทายเฉยๆนะครับก็ พี่หม่ำครับ ผมก็มีวงนะครับอยากไปเจอพี่อยากไปเล่นกับพี่เหมือนกันนะครับผม อย่าลืมติดต่อมาแล้วก็ขอให้พวกเราได้ไปเล่นด้วยนะ ชื่อวงแบดบาบูนนะครับไม่เชื่อถามวีครับวีเขาชอบวงนี้มากนะครับเขาร้องเพลงวงผมได้ด้วยไม่เชื่อให้เขาร้องให้ฟังเลยครับผม เจอกันนะจ๊ะ
เขาว่าอะไรเมื่อกี้วงอะไรเมื่อกี้เขาวงเขาวง
วงเขาชื่อวงแบดบาบูนค่ะ
เขาว่าคุณชอบวีชอบร้องด้วยเหรอ
ร้องได้นิดหน่อยค่ะ
สักหน่อยหนึ่งสิ
เอาแฟนเก่า คืนมานะไอ้แว่น นี่วงเก้าค่ะเพลงวงเก้าค่ะ
เพลงนี้เหรอ ไปเที่ยวด้วยกันบ่อยไหมล่ะเวลาไปไม่มีงานมีงานเนี่ย
เจอแหละเจอบ้างค่ะเจอบ้าง
เจอบ้างเขารักกันดีนี่นี่ดูนี่ดูนี่ดูนี่นี่มาแล้วมาแล้วนี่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 
ค่ะ
นี่
นี่โอ้หยอกกัน
นี่ก็ขยันหากันนะทีมงานนะ
นี่โอ้โหอมเลย อมเลยแค่นี้เหรอ มีแค่นี้ เอามาหาป้าแค่นี้ โธ่ เอาใครมาอมก็ได้ รายการ ยาวกว่านี้ก็ไม่มี มีเท่านี้ ขอบคุณทั้งรายการเลยอ่ะ แล้วคบกันมากี่ปีแล้วเนี่ย
ผมอะครับ
ก็นี่แหละ
หรือ
ก็คุยกันอยู่นี่จะพี่จะคุยกับใครล่ะ ก็คุยเรื่องอมมือกันอยู่เนี่ย
พี่บอกไปทางนู้นอ่ะผมก็นึกว่า
ไม่กับตามันมองทั้งหมดนี่แหละ
ปีกว่าแล้วครับ
ดีกว่านะ
ครับ
ไม่เคยทะเลาะกันไหมเคยหึงเคยงอนกันไหม
ไม่ค่อยครับไม่ค่อยครับส่วนใหญ่เขาจะห่วงเวลาไปเชียงรายครับ
เรื่องจริงไหม
ฮะ
สงสัยอะเรื่องจริงไหม
ทำไมพวกมึงอยากรู้เรื่องของกู